อ๋อมีตอนแรกอ่ะมีป้าไก่อะที่จะทำให้แล้วมีปัญหาเรื่องที่ดินนะ
อ๋อ ตรงตรง
แล้วตกลงได้ยังฝั่งแล้วตกลงได้
หวงหวงไม่ปวดแล้วไม่ปวดแล้วหวง
ไม่ได้
มันแยกแยะถูกต้องแล้วแหละนายแต่ว่า คนยากเขา
นั่นแหละก็บอกว่า
โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขโครงการของนายอำเภอในโรงแกน วันนี้ก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้ง และน้ำและไข่
คุณยายคุณยาย
และของของของ ของใช้บางบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้ อ่าเป็นโครงการของนายอำเภอจัดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ผู้ใหญ่ประสานงานอ่าร่วมกับเจ้าวาด ช่วยจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนอำเภอห้วยคตบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ที่ขาดแคลนและผู้ป่วยติดเตียง เนาะเป็นโครงการของผู้นายอำเภอการประสานงานมาก็ เราก็แย่เนาะนายอำเภอมีอะไรอ่า พูดได้เลยนายอำเภอ
ค่ะค่ะอันนี้โครงการนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นายอำเภอคิดโครงการแต่ได้ความอนุเคราะห์จากทางพระอาจารย์ช่วยสนับสนุนเป็นสะพานบุญให้เนาะแต่ว่ามีอะไรนะปัจจัยแล้วก็เหมือนเขาให้ปัจจัยท่านมาท่านรับนั้นนั่นเงี้ยท่านก็มา จัดเป็นถุงยังชีพเนาะให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ยากไร้กลุ่มผู้สูงอายุ เนาะนะคะ ก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์นะเพราะไม่งั้นโครงการสำเร็จไม่ได้เลย
ทุกภาคส่วนโยมนาย
อ่าอ่า
ผู้ใหญ่บ้านก็มีส่วนร่วมผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านด้วยเนี่ยชาวบ้านทุกคนด้วยที่เขาร่วมกันทำบุญเนาะเออ
ผู้ใหญ่บ้านร่วมปัจจัยทุกงานเลยและญาติโยมทุกคนเลยที่มาเนี่ยร่วมปัจจัยทุกคนในซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงมีวันนี้ได้ไม่ใช่อาตมาคนเดียวทุกคนช่วยกันนะโยมเนาะโดยเฉพาะนายอำเภอสำคัญที่สุดเป็นคนริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา
ใช่ ใช่
โอ้สาธุสาธุเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันเนาะอ่าถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยนะ